มันดึงดูดเข้าหากันไงก็เมื่อกี้ไง
หล่อกับสวย
อ่า
ใช่
อ่ะไม่งั้นให้เอสนิยามความหล่อของวิลเลียม ทำไมถึงเขาบอกว่าหล่อ โอ้ยอย่าคิดนานดิคิดนานมันดูมีอะไร
หาไม่เจอ
โอ้โห
ก็สั่นกราม
อ่า
เออ
ทำไมสันกรามมันคมชัดยังไงมันแบบไง
อ่า
ก็มันบาดใจ
อ๋อ
เออเห็นทำไมไปอ่านมาเขาบอก ในเน็ตในเน็ตเขาบอกมา
อ่าอ่าแฟนคลับชอบ
ในเน็ตด้วย
ใช่
บอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ทำไมมันบาดใจสันกรามมันบาดใจ
ใช่
แล้วความสวยเขาโดนใจเราตรงไหน
สวยตรง
สวยจริงๆไม่คือผมตอนผมไม่ได้บอกเนี่ยแฟนคลับก็บอกเอง
ก็เขานี่เห็นไหมนี่ไง อ่า
คือบางวันสวยบางวันน่ารัก
แล้วในสายตาวิลเลียมมองเอสสวยตรงไหน
ทุกๆตรงเลยครับ
เราทำหน้าสวยไว้
ไม่อันนี้พูดจริงๆเพราะว่าแบบว่าเวลาเราดูแบบว่าเขาแบบพี่ตากล้องแพนกล้องมาแล้วดูในจอเนี่ยเออ
อ่า
อืม
วันนี้สวยเนาะอะไรเงี้ยใช่บ่อยมาก ไม่ไอ้จริงผมพูดเรื่องจริงทุกคนก็เห็นด้วยกับผม
สังคมหล่อหลอมสุด
เออเขาบอกว่าตรงมุมกลางเราสวยอ่ะถ้ามองตรงพี่เอสมันสวยตรงไหนไหนมองหน้าที่มองหน้าแล้วฉันมองที่มอง
ผมชอบตากับปากเขา
เออ
ฮะ
ตาเป็นอะไรตาก่อน
คือตาเขาเล็กๆน่ารักดี
เออขีดนึงอ่ะ
ๆบูลลี่มาก
ไม่ได้บูลลี่
ตาใหญ่แล้วตาใหญ่
ไม่ได้บูลลี่ ไม่มันเป็นเสน่ห์ของเขา
อ๋อ
แล้วก็ปากเป็นรูปหัวใจ
โอเค อืม
คือตอนแรกเป็นหัวใจแหละแต่ไม่หัวใจนะ
หัวใจ หัวใจหัวใจคว่ำ